สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ ก็คือเราอะห่างหายหน้าหายตากันไปไม่ได้อัพคลิปประมาณ สี่ห้า วันนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาดูฮีโร่ที่ จี เอ็ม แจกกันนะคะ ว่าเราอะจะได้ตัวอะไรนะคะ เดี๋ยวเราปิดการแจ้งเตือนแป๊บนึงนะทุกคน นี่ฮีโร่นี่นะคะ แคปแคปไว้ก่อนนะทุกคน อันนี้มันเป็นกิจกรรม ห้าจุดห้า นะคะ สำหรับอันนี้คือเราทำคลิปช้าไปนะทุกคน กิจกรรมมันก็เลยหมดก่อน เราไม่รู้ว่าเราจะเอาตัวไหนดีนะทุกคน มูหลานเลยกัน โอ้โห ขอโทษ
All is lost, scattered to the wind.
แคปเจอร์ไป โอ้โห สุดยอดทุกคน